อย่าลืมนะคะ ที่ท่าน
ที่
แนะนำมาค่ะ ที่ท่านแนะนำมาค่ะอย่าลืมนะคะ
อะไรอะสกลนครเนี่ยเดี๋ยวก็เจอ
ว่า
ว่า
ชื่อนายสุพจน์ เพชรชาตินะคะ เกิดวันเสาร์ที่ 31 ตุลา พศ 2513 ปีจอค่ะ คำถามนะคะ คุณแม่จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เป็นโรคไต ชื่อนางสุนันท์เพชรชาติ เกิดวันที่ 19 พฤษภาคม ปีจอค่ะ
มาไหมมาไหมครับ
คุณแม่มาไหม
ไม่มาครับอาจารย์
มาไม่ได้
อยู่กรุงเทพครับ
รอบังก๊กอ่ะไอ้โกง สิ่งที่บอกมีข้อ
ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
ครอบครัวมีหนี้สินนะคะ ก็จะใช้หมดตอนไหนอะคะ
อยากให้หมดเลย
คำถาม
ยอด
ยอด
นิยม
นิยม
ทุก ศาลเจ้า
เดี๋ยวท่านจะรออยู่ พกติดตัว
พกติดตัวทั้งสาม
ครับพกติดตัว
พับแล้วพกติดตัวเลย
ถ้าพี่ชมไม่ต้องทำกับ
เดี๋ยวถึงเวลาจะบอกให้
เรื่อง แม่ นะ จะ
บอก ยังไง ดี
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาอู้นี่มาเดี๋ยว ให้เขาพกติดตัว
เอาชื่อ
เอาชื่อ
มา
มา
อันนี้พก ติดตัว
พระเก่ง แล้ว
กันนะ
กันนะ ข้อ หนี้สิน ถาม หน่อย มี
มี
ตรงนี้นะครับ มีพระวงศาวิ
วิญญาณ
อะไรเนี่ย
เด็ก ชาย ตาม อยู่
หน้า
หน้าตา ไม่
สู้ดี นัก
นัก ตน นี้ ที่ คอย ขัด เอง อยู่ ข้า พยายาม
เจรจา
เจรจา อยู่ แต่ มัน ไม่ รอ
เจรจา
เจรจา
เอาตรงไอ้จริตก้อยอ่ะ จะแก้ยังไงดี ช่วยเขาได้
ไป ทำ อะไรมา
เด็กทารกเหรอครับหรือเด็กโตแล้วครับ
เด็ก
วิ่งได้ วิญญาณ วิ่ง ได้
วิ่งได้แล้วเด็กชายทำอะไรมา ไข่ ก็เยอะมาก
ของเรา เนี่ยเคยมีลูกไหม
ตอนนี้เสียชีวิตหรือยังครับ มีคนไหนที่ทำเสียชีวิต
มีเคยอุบัติเหตุเคยอะไรอย่างเงี้ย
เคยชน
เคยไปทำชนเด็กไหมหรือทำอะไรไหม
ไม่มี
ญาติพี่น้องก็ไม่มีนะคะ
เจ็บหรือชนอะไรมาเนี่ยเราชนแล้วแบบ เกี่ยวกับเด็กวิญญาณเด็กผู้ชาย
เนี่ยเคยมีลูกกี่คนไหม ตรงเลย ที่นี้แบบทำแท้ง
เกี่ยวกับการทำแท้งอะไรไหมครับ
ทำแท้ง
ข้า ไม่
รู้ เพราะ
เพราะมัน วิ่ง
วิ่ง
หนี
แล้วก็จนปัญญาถ้าเขาวิ่งหนีอากงพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ตัวก็บอกว่ายังไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าเด็กนี่ ต้นสายปลายเหตุมายังไงนะครับ
พระ
พระ
วัน หน้า เอา
เอา
ข้าว
ข้าว
สาร
สาร
เหมือนเหนียวข้าวสารเหนียว
ข้าวสารเหนียว
ข้าวเหนียวมา
มา
มา
3 ถุง
3
ถุง
นะ
เอาข้าวสารเหนียวมา3ถุงครับ
วันที่24
พระมาวันที่24 มกราคม
24 มกราคมข้าวเหนียวมา3 ถุง
ข้าวสารเหนียวมา 3ถุง
ไม่ ต้อง ถวาย เงิน เพิ่ม
ไม่ต้องถวายเงินเพิ่มอะไรครับเอาข้าวสารเหนียวมา3ถุง ก็เรื่องคุณแม่ไม่ชื่อก็เรื่อง
จะ
ข้าวเด็ก
จัดการให้ รู้ ผล แน่
วันพระหน้า
วันพระหน้า
ของเคสมันอยู่นั่น
ครับ ก็เรื่องก็ได้
24
เขียนอะไร
เจริญพร
แล้วก็
ผู้หญิงอ่ะ
เงินอะไร
เรื่องนี้แหละครับเพราะว่าเด็กคนนี้ขัดขวางอยู่
อ๋อมีเด็ก
ปัญหาตรงนี้ครับไม่ขัดขวาง
ปัญหาก็เลยเงินก็เลย
ก็เลย คือเด็กวิญญาณเด็กคนนี้มาขัดขวาง แต่ไม่รู้สายใครเหมือนกัน นี่แหละที่เอาข้าวสารเหนียวไป พระหน้ามา3 ถุง 5รวมกันได้
ยาก เรา กระดาษไม่อยู่แล้ว อยู่นี่
ต่อไป
ใบคำชะโนดอยู่ไหนไอ้ใบใหญ่ๆอยู่ในกระป๋อง ไม่รู้ว่าเพราะอากงบอกเองเนี่ยคำชะโนดอ่ะ
อัน คนต่อไป
คนไหนลูก
วันนี้แหละคำชะโนด
เชิญ
เออนะนี่แหละ เดี๋ยวไอ้ใบอันเดิมอยู่ไหนใบใหญ่ๆอันนั้นเนี่ยหน่อย
เข้าแล้วครับ
กำลังแจ้งเลยค่ะชื่อนามสกุลค่ะเขียนถวาย
แล้วก็จับ ถวายท่านถวายทูปให้ก่อนครับ แล้วก็น้องชายถวายท่านครับ
ไอไอ
ถวาย
ไอ้ใบใหญ่ๆอันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
ไอ
ไอ เย็น
ไอเย็น
พุ่ง
พุ่ง
มา
มา
เลย
เลย
ไม่ใบอันนั้นอยู่ไหนใบอันเก่าที่เมื่อกี้ใบใหญ่ๆอ่ะที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยเอามาที่
ไป
ไป
กระป๋องนี้แหละไอ้ใบใหญ่เอามาให้หมดเลยเนี่ย
ดินแด
ดิน
ดิน
น
แดน
แดน
มังกร
มังกร
เป็น
อากงครับ เกียร์จากคิว
ป่า
ท่านเสียโจ้บอกว่าอีเนี่ยอูเล้งไร ตอนเนี้ยก็เลยบอกให้ต้องให้มาวันนี้เลยวันนั้นเขาไม่ได้มาวันนี้ก็เลยต้องให้ของเขามา ก็ต้องท่านเสียโจ้บอกว่าต้องให้ท่านไต่เสียช่วย ก็เลยต้องให้ของเขามาเพราะไอเย็นอีโจย
หลับ
หลับ
ดุนะ
นะ อีกวันนี้อีกเนี้ยนะมาก่อน
เอ็ง ไป
ไป
มา
ไป
ดินแดน
ดินแดง
มังกร
ดูไล่
อยู่ เป็น ป่า
คำชะโนดอโศก
มีมังกร เขียว